ขอบใจมากนะเฟิร์สที่ให้เรายืมเงินอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเป็นเพื่อนกัน อะไรที่ช่วยได้ ฉันก็จะช่วย
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะ
เฟิร์ส คุณจะให้เพื่อนคุณยืมเงินทุกครั้งแบบนี้ไม่ได้นะ
เอานะแนน บุตรกับเจเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ ตอนนี้เขาเองก็ลำบาก แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
แต่นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะเฟิร์ส ครั้งก่อนที่ยืมไปก็ยังไม่คืนเลย แล้วเงินที่คุณให้เพื่อนคุณยืม ก็เป็นเงินเก็บของครอบครัวเราด้วย
เอานะแต่เขาก็คืนเองแหละ แนน เดี๋ยวก่อนสิแนน
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ที่พี่มาวันนี้ พี่จะมาถามเรื่องค่าเช่าบ้านเมื่อไหร่พวกเธอจะจ่ายพี่สักที
พี่จอนครับ ให้เวลาพวกเราอีกหน่อยได้ไหมครับ คือว่าตอนนี้พวกเราไม่มีจริงๆครับ
แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะเฟิร์ส
พี่จอนคะ ตอนนี้พวกเราสองคนไม่มีเงินเลยจริงๆค่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบเอาไปจ่ายเลยนะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน พี่ให้เวลาเจ็ดวัน ถ้าพวกเธอยังไม่มีจ่าย พี่คงต้องให้พวกเธอออก
ได้ครับพี่จอนเจ็ดวันก็ยังดีครับ ขอบคุณพี่จอนมากเลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้เงินเก็บของครอบครัวเราก็ไม่เหลือเลยสักบาท ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเอาเงินส่วนนี้ให้เพื่อนยืม
เอานะแนน ก็เพื่อนผมลำบากจริงเนี่ยครับ
ลำบากเหรอ แล้วตอนนี้คุณลำบาก เพื่อนรักของคุณมันหายหัวไปไหนกันหมด
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าผมต้องทำยังไงต่อ
ถ้าอย่างนั้น คุณก็ลองโทรไปทวงเงินเพื่อนคุณดูสิ ยืมไปตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอ
ผมจะลองดูนะครับ
ว่าไงเฟิร์ส
บุตร เงินที่แกยืมฉันไปตอนนั้น ฉันจะได้คืนเมื่อไหร่วะ
ขอโทษนะเฟิร์ส ตอนนี้ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
แต่ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะเว้ย
ก็ฉันไม่มีอ่ะ แกจะอะไรนักหนา
เดี๋ยวก่อนสิบุตร บุตร ฮัลโหลเจ เงินที่แกยืมฉันไปตอนนั้น ฉันจะได้คืนเมื่อไหร่
เงินอะไรเฟิร์ส
ก็เงินที่แกยืมฉันไปตอนนั้นไง
อะไรนะเฟิร์สฉันไม่ค่อยได้ยินอ่ะแค่นี้ก่อนนะ
เจ เดี๋ยวก่อนสิเจ
นี่น่ะเหรอ เพื่อนที่คุณบอกว่ารักนักรักหนา ตอนนี้คุณรู้หรือยัง ว่าเขารักเงินของคุณ ไม่ได้รักคุณ
แนน ถ้าคุณไม่ช่วยอะไร ก็หยุดพูดซ้ำเติมผมได้ไหมครับ
ฉันเคยเตือนคุณไปหลายรอบแล้วนะเฟิร์ส คุณเคยฟังฉันบ้างไหม กับไอ้เพื่อนจอมปลอมที่มาขอยืมเงินเนี่ย
แนน
พี่กี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแนน แล้วเฟิร์สล่ะ
เอาพี่กี้ มาได้ไงครับ
พอดีว่าพี่มาทำธุระในเมือง พี่ก็เลยซื้อของมาฝาก แล้วพวกเธอสองคนจะไปไหนกันหรอ
คือว่าผมไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านครับ เพื่อนที่ยืมเงินไปตอนนั้น ก็ไม่คืนเงินผมสักที พวกเราก็เลยว่าจะกลับบ้านครับ
เฟิร์ส แกเป็นคนใจอ่อน เห็นใครน่าสงสาร แกก็ช่วยไปหมด พี่จะบอกอะไรให้นะเฟิร์ส เพื่อนที่แท้จริง เขาจะช่วยเหลือเราในเวลาที่ลำบาก ส่วนเพื่อนกิน เขาก็จะเกาะแกกิน โดยที่ไม่สนใจอะไรเลย
ที่พี่กี้พูดมามันก็ถูกนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ไม่สามารถไปแก้ไขมันได้แล้วครับ
แกอย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะเฟิร์ส อย่าตามใจตัวเอง จนลืมไปว่า แกยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล พี่ซื้อของมาฝาก
ขอบคุณนะครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
แนน มีเงินในนี้ด้วย พี่กี้ครับ พี่กี้
เฟิร์ส
เงินก้อนนี้เป็นเงินเก็บของพี่เอง พวกเธอเอาไปใช้ก่อนนะ พี่หวังว่ามันจะช่วยให้พวกเธอผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เฟิร์ส ปีใหม่นี้ อย่าลืมกลับมาเล่นบ้านล่ะ